ไปยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าทอง ก็วันนี้ไปส่งพี่ป๋องกลับมาก็มาดูแลเจ้าทองนิดหนึ่งให้เวลาเขาหน่อยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะกินกล้วยเจ้าทองกินกล้วย กินกล้วยของแม่ๆนะครับที่เอามาฝากนะครับผมก็มี พี่พัดนะครับ ไม่ใช่ พี่ตาลนะครับผม ครับ ลุง เกือบลื่น เอา ไปเลยเนี่ย วันนี้ทอง เดี๋ยวนะ เอา ถอย ถอยหมุน เอา ทำไงก่อนทำไงก่อนทำไงก่อนครับ สวัสดีครับกันแล้วอยู่เลย กล้วยงอมแล้วนะครับเจ็บติดคอ วันละ2-3 ถุงนะครับผม นี่ควานก็คอเคล็ดนะครับผม จะเห็นว่ามันจะเงื้อเงื้อเงื้อนิดนึง อย่าหัวเราะ กล้วยสุกงอมนะครับก็จะเด็ดยากนิดนึงจะร่วงนะครับจะร่วง เราก็ต้องกินแบบ ร่วงๆนี่แหละ
เหมือนคนฟันเหลือง เหมือนคนฟันเหลือง
ใช่
นี่ไง
งานนะ
อ่า
พอกันไหม
ยี่ข้าง
สูงแล้วนะครับนี่สุดมือเหมือนกันนะเห็นแต่ดูมันเตี้ยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ <laughs> นี่โซ่ใช้โซ่คาวแล้วโซ่ เขา บางนะครับเลยต้องรอเปลี่ยน รอตัดเปลี่ยนใส่เส้นใหญ่นิดนึง เพราะมันบางแล้วเราจะเดินผมก็จะเดินทางไป ต่างจังหวัดนะครับก็ต้องเปลี่ยนโซ่เขาเพื่อ เวลาเราไปมันกลัวมันขาดระหว่างเราไม่อยู่นะครับผม มาเลย มาดูโซ่เขามาเลย นี่มานี่ หมุน นี่โซ่เขาเป็น มานี่ไงมานี่ นี่ครับนี่ บิดเบี้ยวหมดแล้วดูตรงนี้แตง บิดเบี้ยวหมดแล้วนะครับนี่ ใกล้จะหมดอายุไขแล้วนะครับถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยว เราเดินทางไกล อีก 2-3 วันนี้จะทำให้ น้องหลุด หรือน้องขาดได้นะครับไม่มีใครอยู่นะครับควานแสบก็ไม่อยู่ ผมเองก็ไม่อยู่อยู่แต่ควานแตง ผมไม่เปลี่ยนช้าง มานี่ นิ่งๆหน่อยนี่ นิ่งจนไหม อ่ะอุ่น ไม่ต้อง ไม่ได้ให้บัดดี้ดูมันชอบเอาใบหูตีหัวนะครับ มันเหมือนลูกผมเลย <laughs> เหมือนไหมแตง เหมือนไหม อยากกิน ก็ นี่ก็เพิ่งเอา
เอ้ยขี่ช้างไปเก็บกระท้อนกระท้อนต้นหน้าบ้านมีไหม
ล้าง นี่เหรอ
ไปดูไปดู
ดูวิธีการขึ้นแต่ แมงกว่าจะขึ้นได้ตัวใหญ่ไงยกยก ช้างจริงช้างจะส่งให้ได้ไหมเนาะสูง ไม่ได้ไม่ได้ตัวใหญ่ครับปีนไม่ไหวยกขา ไม่ได้ไม่ได้ต้องควันโมนะครับ ควันโม ล่าง เล็กนะครับผม ก็น้องยังไม่ได้ฝึกขึ้นขานะครับนี่เทคนิคผมคือตามลง นี่ ขึ้นง่ายกว่าอะไรอีก ยังไม่ได้ฝึก ควันโมขึ้นได้นะครับแต่ว่าผมมันตัวใหญ่เนาะ จะท่อนไหนวะเด็ก
ก็ มีไหมอะกระท้อนหน้าบ้าน
มันมีกระท้อนที่ไหนล่ะ
มีต้นกระท้อนอยู่หน้าบ้านนั่นไงตรงรั้ว มีไม่รู้ว่ามีลูกหรือเปล่านะ
มันมีกระท้อนมาหรอก
เออ
ผมว่าโอ้ ไหน
เนี่ยต้นเนี่ย
อ๋อก็ปลูกหญ้าให้เดินลัดเลยเหรอ
เก็บไม่ได้หรอ ปลูกเข้าไปได้หรอ
ลุยไป ลุยเป็นหญ้าคอนเซ็ปต์ ไปเลยรุ่นนี้แล้ว หญ้าเหมือนขึ้นเลย ในกระท้อน
มีไหม เห็นต้นมันอะไม่รู้ว่ามีกระท้อน
เนี่ยต้นมันไม่มีลูก
เป็นไปได้หรอ กระท้อนทั้งต้นไม่มีลูก
ไม่มีเลยยังคอเคล็ดเนี่ย
ไม่มีลูกเลยเหรอ
ไม่มีลูก มึงหลอก
ไม่อยากกินอะ
ฉันนี่เธอ ดูครับ มันพาช้างลุยแปลงหญ้าพี่ชายมันนะครับมันไม่ธรรมดาเลยคนนี้ ถ่ายรูปลงหน้าปกหน่อย ตรงนั้น
ตรงไหน เป็นไร <laughs> คอเป็นไร
ของเคส
<laughs> ถ่ายตรงไหน
ตรงนั้นแหละบนบน บน
ยาม อย่าได้ ยามทั้งรูปและวิดีโอ
อะไรวะยามทะลุ
แล้วว่าเหยียบแปลงหญ้าเขาแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้
อ๋อ แพงนะครับผม คนลงทุนนอนอยู่บนบ้านนะครับ แต่คนไม่ลงทุนนี่ อ้าว อยู่หน้าเลย กินยาเลย เร็ว เอา กี่นาทีแล้ว
9
ไปดูครับที่ปลูกถุงทอง
ตาตุ่ม ตาตุ่ม
เอ๊ะมึงเนาะ กินอาหารเป็นไปเนาะ เก็บบน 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 บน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  เป็นดีกว่าเก็บบน เก็บไปกินแล้วเก็บบน บน บนเอ้ยไม่ใช่เก็บกินเก็บบน เก็บบน โอ้ มันไม่ได้เรื่องแล้วแบบนี้มันไม่ได้เรื่องแล้วเก็บบน เก็บบน เก็บบนเก็บบน เก็บบน เก็บบน บน จังสีเนี่ยแม่ เก็บบน ก็ช้างก็ไม่ค่อยได้ฝึกอะไรนะครับผม ฝึกอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ล้าง ไม่ได้ทบทวนนะผมเก็บบน เละเทะหมดแล้ว หมุนเลย หมุน หมุน ยกขาสูง สูง มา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 อย่าไปวิ่งอายเขามานี่ มาท้องมาเนี่ย มา เก็บมาเก็บมาเก็บมา มามามา มา มาเลยนะ หมุนมาแล้วหมุนมาหมุนมาแล้วหมุนมาหมุนมา หมุนมา หมุนมา หมุนมาแล้วหมุนมา มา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  วันก่อนพาวิ่งนะครับรอบสวนเลย วันนี้เราก็ต้องโป๊นิดนึง โอเคนะครับคลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีอะไร
สวัสดีครับ
ให้พี่สวัสดีเองเหรอ
ไม่สวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณอ้วนสวัสดีครับครับครับ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พร้อมกันเอกพร้อมกัน